สวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ทุกคนนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 15 แอสตันวิลล่าชนะอาร์เซน่อล 2-1 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะเบอร์ลี่ 2-1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะซันเดอร์แลนด์ AFC 3-0 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 เอฟเวอร์ตันชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 AFC บอร์นมัธเสมอเชลซี 0-0 ลีดส์ยูไนเต็ดเสมอลิเวอร์พูล 3-3 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ นัดที่ 15 จ่าฝูงเป็นของอาร์เซนอลมี 33 คะแนน ที่ 2 เป็นแมนซิตี้มี 31 คะแนน ที่ 3 เป็นแอสตันวิลล่ามี 30 คะแนน ที่ 4 เป็นเชลซีมี 25 คะแนน เอฟเวอร์ตันที่ 5 คริสตัลพาเลซที่ 6 ซันเดอร์แลนด์ AFC ที่ 7 ลิเวอร์พูลที่ 8 สเปอร์ที่ 9 แมนยูที่ 12 ดาวซัลโวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ นัดที่ 14 เออร์ลิง บราวน์ถึงฮาลันด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ 15 ประตู อีกอร์ ทีอาโก เบรนท์ฟอร์ด 11 ประตู ชองฟิลิป มาเตต้า คริสตัลพาเลซ 7 ประตู แดนนี่ เวลเบก ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 7 ประตู อองตวนเซเมนโย AFC บอร์นมัธ 6 ประตู ริชาริสัน ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 6 ประตู ฟิลโฟเดน แมนเชสเตอร์ซิตี้ 6 ประตู ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ นัดที่ 15 คืนวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 3 ทุ่ม ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบเวสต์แฮมยูไนเต็ด 5 ทุ่มครึ่ง ฟูแล่มพบคริสตัลพาเลซ คืนวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคมตี 3 วูฟเวอร์แฮมตันวันเดอเรอร์สพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ